สวัสดีค่ะ ผาตากเสื้อก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่นะคะ ในอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ จะเป็นจุดชมทะเลหมอกค่ะ เป็นวิวมุมสูงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าหน้าผาก็ค่อนข้างที่จะชันนิดนึงนะคะ จะเป็นก้อนหินค่ะตรงนี้ค่ะ มันจะมีสองที่นะคะ จะเป็นสกายวอล์กที่หนึ่งตรงนั้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่ค่ะ แต่ตรงนี้จะเป็นหน้าผาโล้นๆเลยนะคะ เราก็ไม่ไปใกล้นะคะ อยู่ห่างจากหน้าผาประมาณเมตรหนึ่งค่ะ เราก็จะสามารถมองเห็นแม่น้ำโขงนะคะ เนี่ยค่ะ เราลงมาในหน้าผามองเห็นแม่น้ำโขง แล้วก็เป็นวิวของฝั่งประเทศไทย แล้วก็เป็นภูเขาของประเทศลาวที่อยู่ไกลๆนะคะ แต่เราจะมองไม่เห็นภูเขาค่ะ เพราะว่าหมอกมันลงนะคะ ก็จะเป็นวิวที่สวยงามค่ะ ก็จะเห็นเนินทรายที่โผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำโขงนะคะ เวลามันลดค่ะ เป็นสีขาวก็จะมองเห็นไกลๆค่ะ หมอกก็ขึ้นนะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆค่ะ มองดูแล้วก็สบายตาสบายใจค่ะ ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงามอีกที่หนึ่งนะคะ ในจังหวัดหนองคายเลยค่ะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ